สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยครับ หลังจากมื้อนี้หยุดงานพี่น้อง หาอยู่หากิน ลงทงว่าหันมื้อนี้มาขึ้นโคกครับ ได้กิน ถือกินห้วยแล้วพี่น้อง ก็เลยขึ้นมาเบิ่ง เองก็ว่าถือกินห้วยติเดี๋ยวเบิ่งฟ้ามื้อเช้าครับ พี่น้องเป็นไร คิดว่าเฮ็ดสิออก ขึ้นมาเบิ่งเอิ้นพี่น้อง พออีหลีครับ งดไปแล้ว เป็นเดือนพี่น้อง ฝนตกมาหันสี่หามือ เป็นหบสีเอา ขึ้นมาเบิ่ง คนจังได๋ก็นี่มันย่างกายให้มันคนมาขึ้นมาครับ โอ้ย ไข่หน่าเหลียงนะพี่น้องนะ เห็ดนี่มีหากเด้อพี่น้อง หากเป็นครับ เป็นฝอยครับหากฝอย หารอเบิ่งครับ เพราะว่า งดไปได้เกือบเดือนแล้วพี่น้องพูดอันนึงพี่น้อง เฮ็ดออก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 พี่น้องเฮ็ดออก มาโดยบังเอิญ เสียมันก็บ่ออกครับ มือจิ้มมาเลย แค่น่ะเลี้ยงครับ ออกแล้วออกแล้ว สองกันแล้วครับ ไปเลาะไปเรื่อยครับเลาะหามุมกัน พอได้ไปสุกกินแรง หาเลาะไปเรื่อยครับ โอ้ยสองกันหนึ่งพี่น้อง ยืนได้หมดครับโอ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อันนี้นาเหลียนาแลครับ สองกันเลย นี่นาแลพี่น้อง นี่ ขาเหนียวเจนเทินครับ ที่เพชรใส่ถุงยางก็หรอพี่น้องมื้อนี่ครับ อันนี้มาทดสอบพึ่งครับว่ามีหลี หาเลาะเบิ้ง นาแลนาแล แหลนเอียนเลยครับ มีแฝดหน่อยติดมาพร้อม จะไปใส่ถุงยางก็หรอพี่น้องมื้อนี้ครับ เลาะหาเบิ่งอีกครับ พออีกเอาอีกคือก็รอพี่น้อง เห็ดผู้ใดก็บ่ต้องหัวใจหรอกครับ เห็ดไข่เห็ดไข่ ไปรอไปครับรอไป หาไปหามาก็มาเจออีกแล้วพี่น้อง นี่นาเลี้ยงครับ นาเลี้ยงนาเลี้ยง นี่ ใส่ได้แล้วพี่น้องมื้อเนี่ย ให้นาเลี้ยงครับ หาเลาะหาซองไปสิเหรอครับ หลักออกอีกแล้วพี่น้อง มันประยุทธ์งานโบจะว่าออกเลยครับพอดีหยุดงาน กินห้วยหลดพี่น้อง บ้าเห็นมารอเบิ้งโขกกันนะวะ เจอเลยครับ เลาะไปเรื่อยพี่น้อง เลาะหาไปก็เห็นกันดิให้พี่น้องมันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ไปกับพ่อไปครับ อุ้ยไม่ดอกไงพะโล้บางงานแท้ อู้เห็ดเพิงพี่น้อง เพิงแดงครับ เห็ดเพิงแดงก็ออกแล้ว นี่ ดอกตั้มกระตาล โอ้ย ชะล่าภาพเหรอพี่น้อง นี่ อืม เอาไปหาเดี๋ยวพ่อมู่ครับ ดอกเดียวแกงไม่ดอก ถ้าซุปได้อยู่มันเป็นเห็ดซุปครับเป็นเห็ดแกง อันนี้เป็นเห็ด อันนี้เห็ดเพิงแดงพี่น้อง เห็ดเพิงแดงนี่ อยากคนลางคนก็ว่าหอมครับ คนลางคนก็ว่าอยากขิวจังน้อยครับ ปุ่นอีกดอกนึงพี่น้อง อุ้ยสองอันเลยครับ เพิงแดงเพิงแดง ดอกสำคัญนะพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ดอกนึงครับ โอ้ยคือกันนะพี่น้องเอ้ย สองแดงครับ สองแดงสองแดง เพิ่งแดงพี่น้องนี่ บัดลวกครับ โอ้ เห็ดเห็ดใส่ ถุงยางเขาแล้วครับ ได้เห็ดไข่แน่ เห็ดใส่ถุงยางพี่น้อง ไปเลาะไปอีกครับ เพื่อได้ตื้มกัน ไปเบิ่งหมองได้เคยออกครับพี่น้อง หมองได้เขาเคยออกครับ มันประจันโดยช่วงนี้ก็คือยังออกประจัน ออกเต็มที่ครับมันหัวเขาออกในสองสามมือได้บุมันหัวเขาออกมือนี่ก็บ่จักครับ พอประจันเห็นดอกที่มันเน่า มันเป็นดอกหัวเกิดครับ ไปเลาะไปเรื่อยพี่น้อง บ่เห็นแดงนะ เพิ่งแดงอีกดอกนี่ครับ ขึ้นเลยอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดเพิงแดงเห็ดเพิงแดง แดงเก่าเก่าครับ ไปลอกหนาวดอกพี่น้อง ข้างหน้านี่มันจะเป็นด่างข้างหลังนี่เป็นด่างพี่น้องครับ เป็นด่างเห็นบ่หมดเริ่มกินแล้วครับพอวัชรา ก็จะลอกตัวนี้ออกพี่น้อง ลอกยังไงครับ เวลามันเป็นขีดตมมองนี่ ต้องลอกออก ลอกออกแล้วมันจะเป็น เนื้อข้างหน้ามันจะแข็งครับ ลอกข้างหลังมันออก มันจะแข็งเป๊ะเขาครับ จะแข็งครับ หมดกินเอาดอกนี้ครับพอมันจะล่า ไปรอเบิ้งครับ เดี๋ยวหาไปอีก มาทดสอบเบิ้งมันเดี๋ยวกระตา บอกกระตาครับ โอ้นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดไข่ครับ โอ้ยอันนี้เห็ดแดงพี่น้องเห็ดอะไรเห็ดแดงผึ่งแดงครับ ผึ่งแดงผึ่งแดง ดอกนี้นุ่มๆอยู่พี่น้อง ครับเห็ดไข่ครับ ไข่น้อยเห็ดไข่น้อย โมเดลเสียมากครับพี่น้อง มาเกินเกินล่องเบิ้งซื้อครับ คือว่ามันออก ออกอีหลีครับถึงพัฒนหลาย ไป เราหาปันไปเรื่อยครับ ก็พี่น้อง ออกจากหมองหนึ่งเข้าไปหมองหนึ่งสิละครับ ออกจากหมองหนึ่งไปหมองสอง เลาะมึงกันไปครับ เฮ้ยเป็นสีแหงแตกๆ อุ้ยเบิ่งนี่คือ โอ้ โห ผ้าแหงดินขึ้นครับ ปัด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 พี่น้อง นี่แมนบ่ นี่แมนพี่น้องอันนี้แมนนะครับ โอ้ย แหงเงินสดๆหอนเลยพี่น้อง นี่เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย จุ่มต้องปั้นเหรอครับปวดเออเลยเลยครับ หมุนไอ้ป้อยที่ไปใต้ถุง รอมึงอีกครับ รอเบิ้งมันออกสิละครับ เทียยางมันระวังเหยียบจนเปียละพี่น้อง ไปเราหาไปครับครับพี่น้อง หลังจากขึ้นโคก ลงมาใต้ธงครับ รอเบิ่งเห็ดตะพอพะนะ เห็ดตะพอพี่น้อง นี่ครับ หน่อยๆพี่น้อง <laughs> ตะพอหนัง ตะพอไฟ มีสองตะพอครับ นี่คือตะพอ เอาเลาะเบิ่งกันครับ หาเบิ่งสิล่ะเห็นง่ายๆครับ นี่คือตะพอเด้อพี่น้องนะ ไข่บักไงเลยครับ คุณลุนต้องไข่เป็ดนะพี่น้อง มาแตกกันครับ ไปเลาะไปเลยครับเลาะหามกันไป ก็เป็นหลังจาก มาสืบเบิ่งข่าวมาสืบข่าว ว่าเห็ดออก หอมฮอดบ้านพี่น้อง เห็ดออกอยู่โคก เพิ่นว่า จังได๋จึงรู้จักว่าเห็ดออก เพิ่นเบิ่งอากาศครับ ถ้าเอาคักสามมื้อสี่มื้อนี่ ฝนบ่ตก ก็จะเป็นเห็ดออกเนาะพี่น้องเนาะหลังจากฝนตกมาครับ ถ้าฝนตกก็ยังเอาฝน ถ้าฝนบ่ตกก็ยังเอาเห็ดเนาะพี่น้อง พอดีเอาอยู่สองสามมื้อ เหตุงานเอาพักเอาเนี่ย ก็เลยขึ้นมาลองเบิ่งครับ ถึงป่าลาย ขึ้นมาก็ออกเลยครับกับพ่อได้สูบอยู่ครับกับบ่ถึงขนาดได้หลายครับ ก็ยังออกไหม หลังจากมันขาดช่วงมาเราเกือบเดือนครับออกอีกเที่ยวสอง เนาะกับพ่อได้สูบไปพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องพี่น้อง ดีด้วยกิน มื้อสอบพอไหม รับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ